สวัสดีครับเจ้าของงัวครับ
สวัสดีครับ
เอ้มื้อนี้ผมก็ได้พามาเมือง เพิ่นบ้านสวนศรีสุข เพิ่นเลี้ยงงัวจั่งใดงัวคืออ้วนสมบูรณ์ดีเนาะครับเนาะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวถามเลาให้ให้เบิ่งนะครับเนาะ เอ้เลี้ยงจั่งใดนะครับลุงนี่คือจั่งงัวคือสมบูรณ์ดีแท้ครับเนี่ย
เราเลี้ยงธรรมชาตินะ
โอ้เลี้ยงธรรมดา
เลี้ยง โบราณคือ
เลี้ยงกินเฟืองกินหญ้าธรรมดาเนาะครับเนาะ
แม่นบ่ได้ใส่หยัง
โอ้เนี่ยครับ หัวหารก็บ่มี
บ่
เอ่อเอา หัวหารบ่มี
มีหยังจักอย่าง
บ่ได้ใส่หัวหารจักเม็ดครับ
เฟืองเฟืองเฟืองตรงๆเลย
งัวก็สมบูรณ์ดีครับ เนี่ย กินเฟืองกินหญ้าครับ โอ้งัวเรามีสิบโตนะครับเด้อ งัวมีสิบโต นะ งัวเพิ่นนะครับเด้อ งัวมีอยู่สิบโต ก็สมบูรณ์ดีนะครับเลี้ยง
ตัวหน่อย
เลี้ยงเฟืองเลี้ยงหญ้าธรรมดานะครับปล่อยทุ่งนะครับเนาะ เนี่ย เดี๋ยวลุงใหญ่พาเมืองอี หญ้าเขียวเพิ่นนำนะครับเนาะ เนี่ยครับ เราสิมีหญ้าเขียวกินอยู่ตลอดปีครับเลี้ยงงัวหน้าแล้ง มีหญ้าเขียวอยู่กินอยู่ตลอดปีเลี้ยงธรรมดากินเฟืองกินหญ้า อ้วนสมบูรณ์ดีคือเก่าครับเนี่ย หญ้านี่มันก็สิมี สองสายพันธุ์นะครับเด้อ ตัวนี้สิเป็นหญ้าเนเปียนะครับเด้อเนี่ย หญ้าเนเปีย เนี่ยล่ะ เรื่องของเรื่องที่ว่างัวเราสมบูรณ์เนาะครับเนาะหญ้าเนเปียนี่สารอาหารก็สูงอยู่เด้ครับ เนี่ย ต่อมาก็เป็นหญ้ากินนี่ครับเนี่ย มันนี่เป็นหญ้ากินนี่นะครับเนาะ กินนี่หน้าแล้งก็ประมาณนี้แหละก็ถือว่า ใช้ได้อยู่ดอก เพราะว่าเราก็ตัดเลื่อยเนาะครับเนาะ ตัดเลื่อย หน้าฝนมาก็สะปุ๋ยเขาสะขี้งัวเขาก็สีงามกว่านี้หลายอยู่ครับนี่ครับ นี่ล่ะเรื่องของเรื่องเลี้ยง งัว กินเฟืองกินหญ้า บ่ได้ใส่อาหารข้นแม้แต่เม็ดงัวก็อ้วนคือเก่าครับเนี่ย งัว เนี่ย
ไอ้แต่มันกินน้ำน้ำอิ่ม
เออน้ำเออละว่าน้ำเด้อครับเด้อเรื่องน้ำ น้ำนี่เราอย่าให้ขาดเด้อครับเด้อ หม้องที่ว่าเราปล่อยลงทุ่งก็เราก็ต้องให้น้ำเพิ่น อย่าให้ขาดนะครับ
เบิ่งแล้วมันมากินสี่เทื่อ
ครับ งัวกินน้ำมื้อละสี่รอบพู้นเด้อครับต่อมื้อแล้วว่า คันหมู่เราผูกเพิ่นไว้เนี่ยเพิ่นสิได้กินน้ำแค่มื้อละ รอบสองรอบเนาะ ตอนนี้เรา เราปล่อยเพิ่นอยู่ในลวดหนามนั้นเราก็ สูบน้ำใส่อ่างไว้ให้เพิ่นเนาะครับเนาะ เพิ่นได้กิน เพิ่นสิมากินน้ำเองมื้อละสี่รอบเด้อครับงัวต้องการน้ำ หลายอยู่เด้ คันเป็นงัวล่ามงัวนั่นเนาะมันก็สิกินน้ำบ่บ่บ่ได้หลายเพราะว่าเราเราเพิ่นล่ามเพิ่นไว้เนาะคันเราปล่อยเพิ่นเพิ่นสิกินมื้อละสามสี่รอบงัวเราก็สิเนื้อหนังประมาณนี้แหละเพราะว่างัวงัวงัวที่กินน้ำพอนี่เพิ่น
หาหลอก
เพิ่นสิสมบูรณ์ดีเดะครับ
ในคอกแล้ว
ครับ
หาหลอกเขาอยู่ในคอกในคอกนี่
เออเข้ามาคอกยังกินน้ำอีกแล้วครับ <laughs> กลางเว็นก็กินน้ำอยู่ไอ้ในหม้องที่เราปล่อยไว้ในทุ่งนั่นสามสี่รอบครับบัดนี้มาเข้าคอกยังกินอีกอยู่เดะครับ นี่แหละเรื่องของเรื่องงัวมันเพิ่นต้องการน้ำหลายยิ่งกินน้ำหลายยิ่งดีเนาะครับเนาะ
โอ้ยแดดร้อนจังซี่
เพราะแดดอากาศมันร้อนอ่ะลุงใหญ่ก็ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะขอบคุณทุกการรับชมนะครับเด้อแค่นี้ล่ะสั้นดอกว่า